สวัสดีครับ เก็บพระสมเด็จตามตำราวันนี้นะครับ เราจะยังคงไปชมนะครับ พระที่เป็น พิมพ์นะครับ อู่ทองนะครับ แต่ว่าเป็นลักษณะ นะครับ มีขอบล่างฟันหนูนะครับ ต้องบอกว่าพระเนี่ยนะครับ อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยลักษณะพิมพ์ที่มีความคล้ายกันเนี่ย แปลว่าน่าจะมาจากช่างที่เป็นคนเดียวกัน ลักษณะพิมพ์พระนะครับ ก็เหมือนกับลายมือของคนที่มีการแบ่ง แนวของตัวเองเอาไว้นะครับ หรือเป็นสัญลักษณ์เฉพาะบุคคลนั้นเอาไว้ ซึ่งพระที่เป็นพิมพ์อู่ทองที่เป็นขอบล่างฟันหนูจึงมีทั้งที่มีเส้นแซมนะครับ และไม่มีเส้นแซมที่ฐานนะครับ และที่สำคัญครับก็จะมี ขอบล่างนะครับที่มีลักษณะเส้นทะแยงนะครับ ซึ่ง แต่ละองค์ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะนะครับ ที่ผมเอามาโชว์ก็มีความแตกต่างแล้วแต่เนื้อด้วย บางทีคนละแม่พิมพ์ด้วย แต่แค่ว่าอยู่ในกลุ่มพิมพ์เดียวกัน วันนี้นะครับจะเป็นคลิปแบบสั้นๆครับนะครับให้ดูเทียบที่เป็นพิมพ์อู่ทองนะครับ ขอบล่างฟันหนูที่เป็นพิมพ์ย่อมก็คือเล็กกว่านะครับ ในคราวก่อนเป็นพิมพ์ใหญ่เดี๋ยวจะเปรียบเทียบขนาดกันเลยครับว่ามีความใหญ่ความเล็กแตกต่างกันอย่างไร และมีลักษณะใดที่เหมือนกันครับ แบบสั้นๆนะครับ ครับสำหรับ สององค์นี้นะครับ ท่านจะเห็นได้ว่า นะครับ เป็นลักษณะของพระที่มีองค์นี้มีขอบล่างฟันหนูนะครับ แต่ว่าพิมพ์เนี่ยนะครับ เล็กกว่านะครับ พระเนี่ยดูผอมเพรียวกว่านะครับ แต่ก็เป็นลักษณะอกกระบอกเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ร่องแขนนะครับ ซ้ายนะครับ และขวานะครับ มีความกว้างนะครับ แล้วก็ ลักษณะที่เหมือนกันเลยนะครับ องค์นี้มีเส้นแซมนะครับ แล้วก็ มีลักษณะขอบฟันหนูนะครับ ที่ทะแยงนะครับ อยู่ในมุม 40-50 องศาครับ แล้วก็ องค์ซ้ายมือเนี่ยนะครับ ของเราที่เราชมเนี่ยเราจะเห็นว่ากรอบกระจกด้านขวาองค์พระนะครับ เห็นเป็น3ชั้นครับ องค์นี้ก็ยังเห็นชั้นที่2ครับ ในปกติในพระสมเด็จทั่วไปแล้วเนี่ยเราก็อาจจะเห็นไม่เห็นชั้นที่2นะครับ ตรงนี้เห็นถึง3ชั้นนะครับ ที่พิมพ์ลักษณะใหญ่นะครับ พระองค์ทางซ้ายมือเราเคยชมแล้วนะครับ ผิวเนื้อก็สวยงามนะครับ แล้วก็ เป็นลักษณะนะครับ แตกลายสังคโลกเล็กและมีการแตกลายงานะครับ ในขณะที่องค์ขวานะครับ ทุกอย่างนะครับจะเล็กกว่าหมดนะครับ พระจริงๆทรวดทรงก็มีความสวยนะครับ พระเป็นลักษณะพระชายจีวรนะครับ ก็บางนะครับ นะแต่เห็นอยู่นะครับ เข่าซ้ายก็จะนูนขึ้นนะครับ เหมือนกัน องค์ทางขวานะครับ แม้ว่าใบหน้าจะเล็กกว่า แต่ลักษณะของเกศนะครับ แม้ว่าจะตรงเหมือนกันครับ แต่ว่าจะ ไม่ได้อยู่ที่ศูนย์กลางนะครับ ของ เศียรพระนะครับ ครับ คราวนี้นะครับ ลักษณะฐานเขียงนะครับ ก็ มีลักษณะนี้ก็คือเป็นลักษณะเฉพาะของกลุ่มพิมพ์นะครับ ใช้คำนี้นะครับ ค่อนข้างจะ สอบตรงทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ ฉะนั้นพูดได้ไงว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะกลุ่มพิมพ์นี้นะครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะกลุ่มพิมพ์ในขณะที่องค์ซ้ายเนี่ยเราเคยชมไปแล้วนะครับเราดูองค์ขวาบ้างครับ นะครับ ลักษณะนะครับ จะเห็นได้ว่าลักษณะเป็นปูนแกร่งเลยนะครับ แล้วก็มีลักษณะของการแตกลายงาแต่เป็นการแตกแบบแตกแห้งแตกธรรมชาตินะครับ แล้วกลุ่มที่เราเจอพระกลุ่มนี้เรามักจะพบว่า มักจะมีรอยแตกเล็กๆนะครับอยู่ที่ผนังซุ้มหลังองค์พระนะครับ นี่นะครับ เราเห็นลักษณะของแม่พิมพ์หินนะครับ แล้วก็ลักษณะตัดขอบเรียบนะครับ ส่วน ลักษณะความนูนนะครับ ก็เป็นแบบเดียวกันนะครับกับพระสมเด็จปกติแต่ว่าจะนูนค่อนข้างนูนต่ำนะครับ ส่วนลักษณะของฟันหนูนะครับก็เป็นเส้นทะแยงมุมครับ อย่างที่บอกครับว่าเป็นลักษณะศิลปะ ที่อยู่ในกลุ่มผู้สร้างกลุ่มเดียวกัน แล้วสร้างเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะครับขึ้นมาแม้กระทั่งเนื้อนะครับ การผสมเนื้อก็มีการผสม ให้มีลักษณะเมื่อแห้งแล้วออกมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันคือกลุ่มที่เป็นลักษณะปูนแกร่งนะครับ กลุ่มที่เป็นปูนแกร่งนะครับ ลักษณะด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นลักษณะนะครับที่คล้ายๆกับผิวสังขยานะครับเนี่ยครับ เวลาสะท้อนแสงนะครับกลุ่มนี้นะครับ ก็จะเจอนะครับ ลักษณะของรอยหนอนด้นปูไต่นะครับเนี่ยครับดูนะครับ เห็นไหมครับเป็นจุดๆ นี่นะครับลักษณะธรรมชาตินะครับ ด้านบนก็ใช่นะครับ ส่วนที่สะท้อนนะครับก็จะเป็นลักษณะที่ นะครับเป็นรอยเหมือนรอยสังขยานะครับนี่นะครับมีความ หนึกนะครับแล้วก็มีรูพุนต่างๆเกิดขึ้นนะครับที่เป็นผงเกสรนี่คือจะเป็นกลุ่มเนื้อนี้โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเวลาเรา ดูกล้องกำลังขยายขนาดสูงนะครับเราก็จะเห็น จุดที่น่าสนใจมวลสารที่น่าสนใจโดยเฉพาะองค์นี้นะครับจะมีกลุ่มที่เรียกว่า นะครับ ตะไคร่นะครับ ตะไคร่เจดีย์นะครับกำแพงนะครับที่มีการผสมด้วยนะครับเป็นลักษณะสีเขียวนะครับแต่ว่าจะต่างกับดินหรือหินนะครับเพราะจะมีบางๆนะเกาะที่ผิวด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าคลิปนี้ดูแบบสบายๆนะครับสั้นๆค่อยดูนะครับลักษณะอื่นนะครับ ก็จะมีลักษณะที่เป็นลักษณะเฉพาะเหมือนกันก็คือ1นะครับลำคอนะครับทั้งสององค์ก็จะเลือนหายนะครับ เนี่ยเกตนะครับอย่างที่บอกครับดูได้เลยครับว่า แม้จะตรงแต่ว่าขึ้นไม่ตรงนะครับไม่ได้อยู่ศูนย์กลางของเศียรพระนะครับ นะครับ แข้งสิงไม่คมมากนะครับค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าถ้าเกิดเป็นกลุ่มอีกพิมพ์หนึ่งอย่างพิมพ์หลวงพิจารณ์นะครับจะเป็นคมขวานชัดเลยนะครับ อันนี้ก็จะคือ แทบจะสอบตรงเหมือนกันนะครับ ลักษณะที่เป็น ลักษณะเฉพาะกลุ่มช่างนะครับหรือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะพิมพ์นะครับที่เราพบเห็นเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูธรรมชาติของเนื้อ ของพระครับ ที่ กล้องขยายกำลังสูงครับ ใบหน้านะครับ จะมีลักษณะนะครับ มันวาวนะครับอันนี้เป็นลักษณะของกลุ่มที่มีแคลไซต์อยู่แล้วนะครับเห็นไหมครับพระเกศจรดซุ้มนะที่เหมือนกันครับแต่องค์นี้นะครับเราจะพบกลุ่มที่เป็นตะไคร่ใบเสมานะครับตะไคร่เจดีย์นะครับนี่มีนะครับ เขียวจางๆลางๆนะครับที่ผสมในองค์พระนะครับ แล้วก็เนื้อปูนแกร่งนะครับ จะเห็นได้ว่าลักษณะนะครับ มีรอยแตกรานข้างหลังนะครับเนี่ยนะครับ รอยแยกแต่จริงๆแล้วถ้ามองตาเปล่าก็แทบจะไม่ค่อยเห็นนะครับนี่เราก็ขยายถึงจะเห็นนะครับซึ่งเป็นลักษณะรอยที่เป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ยนะครับกลุ่ม เขียวๆที่เห็นนี่นะครับจางๆนะครับนี่ขยายถึงได้เห็นชัดนะครับ ก็เป็นกลุ่ม พวกเขาเรียกว่าปูนตะไคร่นะครับที่เอามาผสมนะครับเขียวๆเห็นไหมฮะ จะต่างกับกลุ่มที่เราเห็นเป็นดินเขียวหินเขียวนะครับ ดูลักษณะความเป็นธรรมชาตินะครับที่พบนะครับ องค์พระ เนื้อนะครับ ก็ จะเห็นนะครับมีมวลสารต่างๆนะครับ องค์นี้มีหินฟ้านะครับ ฝังอยู่ข้างในนี้นะครับ นี่นะครับกลุ่มตะไคร่นะครับ คราวนี้มวลสารอื่นเป็นไงบ้างครับ เราจะพบว่าเนื้อนะครับมีลักษณะเหมือนงาช้างนะครับเวลาขยายนะครับมันวาวนะครับผิวนี่ผิวแห้งเลยนะครับ นี่นะครับรอยแยกนะครับ มวลสารมีอยู่นะครับแม้ว่าจะไม่เยอะนี่เป็นพระกำแพงซุ้มกอนะครับก็ยังเจอนะครับ นะครับต่อนะครับ ผงถ่าน นะครับแม่พิมพ์เผาหรือผงดำนะครับ ก็มีนะครับ อย่างมวลสารต่างๆเนี่ยเวลาเราขยายดูนะครับหลักการอะไรอย่างที่ผมบอกครับเนื้อจะไม่แตกนะครับนี่เราเจออะไรครับเม็ดผงทองนะครับที่ขยาย สูงๆแล้วถึงจะมองเห็นนะครับเห็นไหมครับ นะครับจะมี อยู่นะครับโดยส่วนใหญ่คือมีทุกองค์นะครับ มากหรือน้อยนะครับ มันเนี่ยเมื่อกี้เราขยายไม่เยอะเรายังมองไม่เห็นเลยครับ แต่อย่างที่เคยบอกครับว่าเมื่อ ใช้กล้อง ขยายนะครับกำลังสูงไปแล้วเนี่ยเนื้อผ้าจะไม่แตกนะครับและจะมีสับมันวาวลักษณะคล้ายๆกับพื้นหินอ่อนนะครับที่บอกครับ อันนี้คือลักษณะที่เป็นธรรมชาติในกล้องกำลังสูงนะครับเราต้องดูทุกมุมนะครับ ตาเปล่าก็ต้องดูนะครับ 10x ก็ดูนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นภาพที่แตกต่างกันนะครับ แล้วแต่ละอันเนี่ยมีองค์ความรู้ที่แตกต่างกันครับคราวนี้ระหว่างหินเขียวดินเขียวกับตะไคร่น้ำเนี่ยนะครับผงเนี่ยต่างกันอย่างไรครับดูนะครับ ลักษณะนี้ปนไปกับเนื้อนะครับบางๆนะครับ นี่อยู่ใต้ผิวแคลไซต์เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับแปลว่า ถูกขึ้นปกคลุมไปแล้วนะครับ นะฮะ ก็สวยงามนะครับ องค์นี้มีเยอะนะครับพอมองมุมนี้นะครับเราก็เจอพระกำแพงนะครับซุ้มกอนะครับ อันนี้ดูด้านหลังบ้างครับ ด้านหน้าเดี๋ยวนึงชายจีวรตรงนี้นะครับ เป็นบริเวณหัวเข่าองค์พระนะครับ ท่านดูผิวดูธรรมชาติครับ อย่างนี้คือพระที่มีธรรมชาติมีมิติคือเราเห็นหลายสีปะปนกันอยู่นะครับ ด้านหลังนะครับจริงๆแล้วองค์นี้มีทั้งเนื้อสังขยาและ นะครับรูพุน ปลายเข็มนะครับรอยปูไต่มีครบนะครับ ลองซูมเข้าลึกๆดูบ้างครับดูว่า จะใช่อย่างที่บอกไหมครับ เนื้อจะไม่แตกนะครับและจะมีลักษณะเหมือนกับ พื้นหินอ่อนครับโดยที่จะมีลักษณะเป็นฟิล์มวาวๆบางๆเหมือนที่เปลือกหอยนะครับหอยมุกอะไรพวกนี้มีนะครับ ซึ่งเนี้ยเราจะเจอในพระเกือบทุกองค์ครับที่เป็นพระเก่านะครับ พระใหม่เราก็จะไม่เจอเนื้อจะแห้งแยกเป็นขุยเลยนะครับ นี่ลักษณะนี้นะนี่คือความหนึกแกร่งนะครับ ในเวลามองผ่านกล้อง กำลังขยายระดับสูงนะครับ ในองค์พระนะครับ นะครับนี่ก็เป็นกลุ่มรอยปูไตนะครับ ขยายแล้วจะเป็นเม็ดมวลสารนะครับตรงนี้น่าจะเป็นโลหะหรือทองนะครับ นี่นะฮะ ทองนะครับออกสีเหลืองนะครับ จะเป็นทองดอกบวบหรือตะไบทองคำอันนี้ก็ยังตอบไม่ได้นะครับ กลุ่มรอยปูไต่นะครับผงวิเศษ นะครับลืมก็ลืมชี้นะครับ มีนะครับให้ท่านได้ดูนะฮะ นี่นะเป็นจุดๆๆๆเลยนะฮะ มานะครับผงวิเศษนะฮะ นี่นะครับ ผิวมีความเป็นธรรมชาตินะครับคราบกลุ่มผงเกสรต่างๆนะครับน้ำมันตังอิ้วเนี่ยก็ มีติดอยู่ที่ผิวนะให้เห็นเล็กน้อยนะครับ พร้อมกับเนื้อปูนซึ่งเนื้อที่เป็นเนื้อขาวและมีมวลสารอื่นเข้ามาประกอบเนี่ยผมถือว่าสวยนะครับ ผ้าเนื้อขาวเนี่ยสวยนะในสายตาผมนะครับ และยิ่งมีความซึ้ง มีองค์ประกอบอื่นๆนะครับเข้ามาประกอบด้วยทำให้ลักษณะพระเนี่ยดูมีธรรมชาติดู มีความน่าสนใจนะครับเหมือนงานศิลปะครับ ทดสอบแม่เหล็กแรงสูงนะครับ ก็ได้ทุกองค์นะครับจริงๆแล้วประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะครับขึ้นอยู่กับคุณสมบัติของแม่เหล็กด้วยนะครับเราต้องคาลิเบรตค่านะครับว่าเท่าไหร่ นะครับโดยพระสมเด็จนะครับจากหลายๆท่านนะครับที่ผมมีโอกาสได้ดูพระท่านที่ส่งมาให้นะครับ ส่วนใหญ่นะครับจะได้หมดนะครับ90 กว่าเปอร์เซ็นต์ทุกองค์นะครับที่ดูทั้งองค์ประกอบทั้งพิมพ์ทั้งเนื้อ แล้วสิ่งต่างๆจนเห็นว่ามีความ นะครับเป็นไปได้สูงเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยพลาดนะครับก็จะเจอนะครับตรวจ แม่เหล็กแรงสูงผ่านนะครับนี่นะครับทดสอบนะครับเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์นะครับ ดูเลยครับ นะครับว่า พบอะไรบ้างนะครับ จริงๆแล้วองค์ประกอบนะครับในการตรวจมีเยอะมากนะครับ มีองค์ประกอบอีกเขาเรียกว่า เป็นอีก10อย่างนะครับแต่ว่านี่เราดูเบื้องต้นนะครับในรายการเพื่อให้สามารถดูได้จริงในมาตรฐาน ISO มีอีกเยอะครับ นะฮะ ดูว่าพบอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับเราเจอแคลเซียมนะครับ 65% นะครับ ซิลิคอนนะครับขึ้นมาแล้วครับ 48% นะครับ แคลเซียม 41% นะครับ แล้วก็มีแมงกานีสนะครับเหล็กอยู่ที่ 0.2% นะครับ โอเคนะครับดูค่านะครับ นี่นะครับ ซิลิคอน 46 นะแปลว่าที่ผิวนะครับเราพบกลุ่มที่เป็นมวลสารนะครับที่เป็นผงเกสร นะครับต่างๆ เกาะที่ผิวนะครับแต่ว่าเนื้อเราเห็นแล้วแหละว่าเป็นเนื้อลักษณะปูนนะครับและมีแคลเซียมอยู่ 12% นะครับเพราะฉะนั้นแม่เหล็กดูดได้ก็จริงครับแต่ว่าเราเจอแร่เหล็กอยู่น้อยมากครับเพียงแค่ 0.2% เองเท่านั้นนะครับที่มีผสมอยู่ที่ผิวนะครับ